ก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับวันที่2ที่ผ่านมาเนาะผมไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไปตัวผมได้รับแค่ข้อสรุปอย่างเดียวว่าเออจะไม่สัมเรื่องส่วนตัวและประกอบกับตัวผมก็ที่เห็นด้วยเป็นเพราะว่าผมแค่รู้สึกว่างานชั่พกิจเนาะยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เหมาะสมดีแหละที่ที่จะยังไม่ไม,ไม่ไม่พูดอะไรก็แล้วแต่ที่จะสร้างกระแสใดๆก็ตามที่มันจะทาให้มีเกิดการาวิพากษ์วิจารณ์ที่ทําให้ทำทำให้จิตใจพี่เขาเนี่ย ไม่ดีนะครับก็เลยอย่างและอีกอย่างตอนนี้ก็ก็เพิ่งเลยเดือนมาได้แค่2วันเองนะครับวันนี้พร้อมจะพูดเรื่องยังไงกับเรื่องราวของสัปดาห์อ๋อได้แน่นอนครับได้แน่นอนตอนนี้อธิบายเลยว่าภาคสัมพันธ์ตอนนี้กับแอปเปอร์ตอนนี้ครับผมคุยกับพี่อครับคืออยู่ในขั้นไหนการศึกษาการแบบในเรื่องขั้นอ่ยจริงจริงเราคุยจริงๆหลังจากซีเออ่ซีรีส์ถ่ายจบเนี่ยเราก็มีคุยกันตามภาษาพี่น้องเรื่อยๆเนาะแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าได้ได้ยิ่งคุยกับพี่เขาเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเออ ชอบพี่เขามากไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าจะให้บอกถึงว่าแบบเออเซนส์ความแบบขยับความสัมพันธ์น่ะมันจากพี่กับน้องจนจนพัฒนาขึ้นน่ะถ้าให้ถ้าให้รู้สึกชัดขึ้นจริงๆก็น่าจะเพิ่งก่อนก่อนงานคุณพ่อพี่ได้ไม่นานนะครับใช้ไหมว่าแบบมันเป็นคนจีบแอบเลยใช่ครับใช่ครับตอนตอนแรกๆเราจะหวั่นไปจะเริ่มเริ่มเป็นจีบเขาอ่ะก็คือแอบแต่งซ้อนก็หวันๆนิดหน่อยครับก็หวันๆนิดหน่อยแต่แต่เราก็ เ้วก็พยายามในในในแบบของเราที่เราก็เป็นเด็กด้วยเราก็เป็นแบบก็คือเออไปเออเรามีเซตตรงไหนที่สุดว่าถ้าตี๋ไปเราเราจะแบบไม่แฮวหรืไม่เงี้ยตรงนี้มองยังไงจริงๆเราก็ก็ก็อาจจะมีกลัวกลัวแฮวบ้างเนาะแต่สุดท้ายเราเราให้ให้ความจริงใจเต็มร้อยครับ่ผมว่าเขา แ,แค่คนอื่นดีมากๆครับพี่พี่เขาเป็นคนที่แบบใส่ใจทุกๆรายละเอียดของทุกคนจริงๆแล้วเราเห็นสิ่งนี้แล้วเราประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่ตแต่วันแรกจนจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังประทับใจอีกความรับร่วมกันกันในละครไปดีมันเกิดในกองถ่ายนะสำหรับเราผมว่าค่อยๆกันครับแล้วก็มันก็จะเริ่มค่อยๆค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆตอนที่ผมมีอาการป่วยเนาะระหว่างถ่ายทำแล้วพี่เขาส่งส่ง ส่งข้าวมาไม่ใช่ส่งข้าวเออส่งของมาเยี่ยมครับผมครับผมแล้วเรารู้สึกเออรู้สึกประทับใจแล้วจากนั้นเราก็เริ่มชวนค่อยๆคุยค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยวิธีการสื่อสารที่ทำให้เขารู้ตัวว่าเออมนเรื่องมีความเป็นจริงหรือเขาคือใช้ยังไงกันเออก็บอกตรงๆเนี่ยไม่ได้บอกตรงๆครับไม่ได้แบบตรงตรงคือคือเราก็แค่พยายามเหมือนกับ ชวนชวนที่เขาไปทานข้าวแล้วก็มีไปชวนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับต้องผ่านด่านน้องพี่ใหม่ก่อนอมีบ้างครับมีบ้าง<แ>ก็หมายถึงว่าแต่น้องปีเขาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับเว<แ>ลาเจอเหมือนกับน้องปีเขาเข้าได้กับทุกคนอยู่แล้วเกี่ยวกับด้วยสนิทกันนะเราคิดว่าก่อนก่อนที่รู้จักเขาตอนรู้จักให้เขาเปลี่ยนไปเยอะไหมหมายถึงว่าสิ่งที่เราคิดไว้กับตอนที่เรารู้จักตอนเนี้ยน<ม>ตอนนี้ยังยัง,ย,งยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าอย่างที่อย่างอย่างที่บอกบอกไปเมื่อกี้ความความสัมพันธ์มันเริ่มจะ ชัดเจนทั้งทั้งสองคนตอบรับกันทั้งสองคนเพิ่งจากก่อนองานคุณพ่อได้ได้ได้ไ,ดไม่นานครับผมอย่างอย่างวันนี้ได้คุยขอบคุณหนุ่ยมีได้บอกยับไหมมีบอกแน่นอนครับบอกยับเพราะว่าไงบ้างให้ตอบเบาๆหรือไงก็ก็ตอบก็ตอบตามความเป็นจริงครับตอบตา,าตามความรู้สึกใช่แต่ว่ <c oughs> าแตความรู้สึกว่าถ้าคำนับยับออกงานก็ก็คุยกับยับเรื่องนี้ได้แน่นอนครับแน่นอนแรงเชียร์แรงสนับจากแฟนคลับสินเดียบ้าให้ดู ใจก็ขอบขอขอคุณทุกทุกคนมากเลยครับ <c oughs> ที่มีคนคอยเชียร์คอยสนับสนุนมากมากมายขนาดนี้นะครับแล้วก็คือเราก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาทั้งคู่เนาะที่ท,ท,ที่ที่ก็ดีใจที่เหมือนกับว่าอย่างน้อยความความความชอบพอของเราสองคนมันทําให้ทุกคนยินได้ <c oughs> อย่างเรื่องของมองรับประานมีอะไรจะบอกครับหรือน้มองยังไงบ้างเออผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ น่ากลัวอะไรนะครับสุดท้ายไม่ว่าจะไวัยไหนหรือหรือเพศไหนก็แล้วแต่มันมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้าเกิดถ้าเกิดเราเข้าใจกันผมว่ามันก็โอเครนะจริงที่แอปมันมีกำแพงเรื่องอะไรบางใบด้วยคับพี่ตองผู้ใหญ่ครับตอนที่เราจีถือว่านนลัวตรงนี้ไหมครับคนตัวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันวันวันแรกที่เราค่อยค่อคุย,ค,ยค่อยๆพยายามชวนคุยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมาถึงวันนี้ณณนะนะวินาทีนี้ผมก็หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้ว าวาันนี้ก็คือยังไม่ได้สรุปสถานะว่าจะอะไรยังไงครับคือตอนเนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าผมอ่ผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับ <c oughs> แล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้ <c oughs> แต่ทั้งสองเราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คําว่าแฟนนะครับ <c oughs> เพราะว่าอ่บาบังเอิญว่าผมกับพี่เขามีเป็นคนที่ให้ความสําคัญเรื่องเรื่องเรื่องคานี้มากๆนะครับผม <c oughs> แล้วก็อ่าแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คําว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย ระยะเวลาระหว่างคําว่าแฟนไปจนถึงคําว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับ mm hmm. เพราะว่าเป็มวยแผนใจขนาดนั้นเลยหรอแน่นอนครับ mm hmm. เพราะว่ามันไม่ใช่เราโตๆตกันทั้งคู่แล้วเนาะ mm hmm. แล้วผมก็เข้าใจว่า,ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะใช้เวลากันนานขนาดนานนานขนาดน,านั mm ้น hmm. เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาไม่รอ โอเย่งขยายขนาดย่งบวกทำแค่นี้พอแค่ได้สองเรื่องนี้ปุ๊กันแล้วใช่ไหมนุ่นวันที่จะขอแฟนวางแผนไหมว่าเราอยากจะทำอะไรบ้างอืมไม่ผมว่าไม่ไม่ไม่ยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับคิดว่าจะให้มันเรียบง่ายที่สุดแล้วก็ไม่ไม่ต้องเอืเฟิ้อะไรมากเพราะสุดท้ายมันก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่ที่ขยับสถานะเแกันแต่ี่บอกว่าเกิดว่าแฟกันเรเลยอันนี้คือพี่คนรู้ด้วยใช่อ่า คนเราดูยากนะครับก็ก็อยากอย่างครับอย่าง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 ครับแต่แต่แต่ในหลายช่วงเวลาที่ผ่านไปคนประทับใจเราใจใครเอออย่างช่วงงานอย่างช่วงงานสุดท้ายมาหลายคนรู้สึกว่าเราอยู่พอเป็นกำลังใจเราช่วยทุกอย่างครับรู้สึกยังไงบ้างคนที่เราเนี่ลนี่แหละคือกำลังใจที่แท้จริงครับก็เราก็แค่ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราเราสบายใจที่จะทำเราขอแค่เอ่ยืนอยู่ตรงนี้แล้ว คือจริงๆที่ที่ที่งานคุณพ่อพี่แอฟเนี่ยจริงๆผมต้องบอกว่าผมอ่ะไม่ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะเอ่อจะเป็นญาติญาติเพื่อนๆที่เขามากกว่าที่เอ่อคอยคอยช่วยเหลือมากมายเราไปเนี่ยคือเราก็แค่เหมือนกับว่าไปเป็นกําลังใจให้ให้พี่เขาเนาะให้ให้รู้ว่าเอออย่างน้อยเนี่ยก็ถ้าเกิดหันมา,าก็ยังมีกำลังใจกำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับใช่ใช่ครับเมื่อไหร่คนเลยมองว่าตรงนี้คือรักแท้ที่สุดได้ตรงนี้

बाले <laughs> <laughs>